ครับคลิปนี้จะพามาดูเจ้า L50 ปลายตัดนะครับ ปะทะ M6240 รุ่นโกแก่ครับ เอา ดูได้อีก ดูกันครับเขาทำอะไรกัน โอ้โห ฝนตกเมื่อกี้นะครับเพิ่งหยุด กะว่าจะมาถ่ายแล้วทีนี้ กลัวฟ้าผ่าครับ แหมไปตัด อย่างเอา คลิปนี้จะพามาเปรียบเทียบ รอยไถระหว่างรถเล็กกับรถใหญ่นะครับ ว่า รอยไถมันไปด้วยกันหรือเปล่านะครับ ดูครับ รอยก็ ไปด้วยกันได้นะครับ แต่มันจะมีข้อเปรียบเทียบระหว่างทำไมรถเล็กรถน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ทำนา ทีมงานด้วยกันนะครับก็เลย เอาคันใหญ่มาช่วย ไปหว่านข้าวมานะครับคันใหญ่ วันนี้รถออกเยอะนะครับ แล้วก็จะมีอีกฝั่งนึงจะเป็นฟอร์ดนะครับ หญ้าก็หนาๆนะครับไถไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง ก็กะว่าจะเตรียมหว่านนะครับ หญ้าโคตรเยอะ หลายคนก็ยังไม่รู้บางคนเขาก็บอกว่ารถเล็กมันรอยไถน้อย คันใหญ่มันจะไถ เข้าเยอะเข้าดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับมันก็ มีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นคลิปนี้ผมก็เลยจะมา ถ่ายให้ได้ดูเลยนะครับ ว่าจริงๆแล้วมันไปด้วยกันได้ แต่แค่ขนาดของตัวรถเองนะครับมันก็ อยู่ที่คนขับด้วยนะครับว่าเขาจะ ไถลักษณะ ยังไงนะ แหมไปตัดอย่างตึง แก่แล้วแก่ โอ้ย แก่แล้วแก่เลยครับรุ่นนี้ <laughs> มาแล้วครับ62สดๆเลยนะ เนี่ยครับ ดู แยกแทบไม่ออกนะครับดูดิ เนียนกิ๊บ ยังไง รุ่นนี้ เกษียณก็ยังทำอยู่นะครับ ก็วงการนี้เข้าแล้วออกไม่ได้นะครับนี่ดูตัวอย่างเลยเสื้อเขียว โกแก่นะครับรุ่นนี้ อันนี้ก็มาดูโกแต่ยังไม่แก่เท่าไหร่นะครับ นี่ดูรอยไถ ยังกับคันเดียวนะ แต่มันก็จะมี นิดๆหน่อยๆนะครับก็ ยวนๆกันได้ นาไถง่ายนะครับ นาดินทราย บรรยากาศก็ครึ้มมาอีกแล้วนะครับ รับงานปั่นไว้นี่ไม่รู้ว่าจะเสร็จทันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ จะ6 โมงแล้วนะครับ น่าจะเลื่อนเขานะครับ โอ้โห แหม วิ่งรอบเท่าไหร่นี่ โอ้ขี้ไถพุ่งอย่างไกลอ่ะ ดูครับกบกันพอดี เป๊ะ โดนบี้แล้ว งานนี้ท่วมแน่นอนครับดู ไปครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ